ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ FC ค่ายครืนหมาน มื้อนี้กะวันที่ 19 พี่น้อง 19 มกราเนาะครับ พ.ศ. 2567 มื้อนี้ก็มี สินค้ามารีวิวครับพี่น้องก่อนส่งเนาะก็เป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะครับพี่น้องหลักๆเลย แล้วก็สิเป็นไอ้ แนวต่อนกกวักเนาะครับแน่เนาะครับนะ กะ มาเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับรายละเอียดงาน แต่ละเจ้าเนาะครับ เจ้านี้เพิ่นอยู่ไอ้เชียงรายครับพี่น้อง ช่วงนี้กะ บ่มีหุ่นนกครับบ่มีหุ่นนกเนาะก็เลยว่า ไอ้เพิ่นก็เอาตั้งแต่ ไอ้ลำโพงกับแฟลชไดรฟ์เนาะพี่น้องแฟลชไดรฟ์ผมก็เอาใส่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วล่ะเป็นเสียงนกกวัก อยากได้เสียงหยังก็สามารถสั่งได้พี่น้อง สำหรับแฟลชไดรฟ์เนาะ อันนี้ก็บ่วงแบบแขวนครับพี่น้อง อันนี้ก็40บ่วง แบบหมุนได้ครับเปลี่ยนเอ็นได้ ก็40บ่วงครับ ก็สิแถมลังเก็บให้แบบนี้แหละพี่น้องกับกระดิ่งไปติดหัวเสาครับ รายละเอียดการต่อไปครับก็ประมาณนี้ล่ะ วง4นิ้วครึ่งพี่น้อง วง4นิ้วครึ่งเนาะครับ เจ้าต่อไปกะอันนี้ก็ลูกค้าเก่าพี่น้อง อันนี้ลูกค้าเก่าเพิ่นกะ ชุดนี้เนาะพี่น้อง15หลักนี่ อันนี้ก็เป็นเอ็นเบอร์ไอ้90พี่น้องเอ็นเบอร์90เบิ่งรายละเอียดงานเนาะ อันนี้ก็เป็นเอ็นเบอร์90ครับวง5นิ้วครึ่งเพิ่นขอ5นิ้วครึ่ง กะรายละเอียดงานครับเบิ่งละเอียดไปเลย อันนี้เพิ่นเอาไปเสริมชุดที่เพิ่นสั่งไปครับเพิ่นสั่งไปชุดก่อนหน้านี้เป็น35หลักพี่น้อง เพิ่นว่ามันอยากสั้นอยู่ ก็เลยเอาไปเสริมอีก15หลักพี่น้อง เสริมอีก15หลักเนาะครับ ก็สามารถสั่งได้พี่น้อง ประมาณนี้เลยรายละเอียดงานครับ วง5นิ้วครึ่ง สวยๆครับรายละเอียดต่อไป ผมก็สิเดี๋ยวใส่ถาดให้ อีกที่หนึ่งนะครับเบิ่งชุดนี้เนาะพี่น้องชุดนี้เป็นบ่วงทางเอ็นเบอร์80ครับ กะวงอยู่5นิ้ววงอยู่5นิ้วตัวนี้ขอใหญ่แหน่จักหน่อย กะชุด ไอ้ เพิ่นสั่งว่าเอา2ชุดเนาะครับแต่ว่าใส่ลังเก็บอันเดียวเป็นชุด20หลักครับนะ แต่ว่าใส่ลังเก็บอันเดียวผมก็สิแบ่งให้ประมาณนี้ล่ะแบ่งให้ ครับ นี่ครับพี่น้องสวยๆงาน อันนี้บ่วงทาง ก็สองชุดประมาณนี้เพิ่นโอนให้เรียบร้อยครับลูกค้าเก่าคุยง่ายโอนเร็วครับ เจ้านี้เนาะครับ เจ้านี้ก็เป็นกระเป๋านะครับใส่ไก่ตัวผู้ใบหนึ่งแล้วก็บ่วง ล้อมนะครับบ่วงล้อม ไก่ต่อครับชุดหนึ่ง15หลัก30บ่วงก็สิรายละเอียดประมาณนี้เลยครับบ่วงผีเสื้อเนาะบ่วงคู่ สวยๆพี่น้องรายละเอียดงาน ประมาณนี้ครับ ต่อไป เจ้านี้เพิ่นเอาถุงไอ้ เชลยเนาะครับใบหนึ่งถุงใส่ไก่เชลยครับแล้วก็สิเป็นเชือกของตัวเมียเส้นหนึ่งกับตอดนะครับ นะตัวหนึ่งกะ สั่งหน่อยสั่งหลายก็ส่งคือเก่าพี่น้อง ไอ้อย่างเดียวก็ส่งครับ ว่าแต่สั่งเข้ามา เจ้านี้ก็เป็นกระเป๋าครับกระเป๋าใส่ไก่ตัวผู้ครับใบหนึ่งเจ้านี้ก็กระเป๋าคือกัน เจ้านี้เนาะครับพี่น้องเจ้านี้เพิ่นเอาตอดอันเดียว นะตอดอันเดียวก็ส่งเด้อพี่น้อง ตอดอันเดียวก็ส่งครับ อันนี้ก็กระเป๋าครับของไก่ตัวผู้ แบบนี้ก็เป็น เนื้อผ้า ลายทหารพี่น้องแบบนี้เป็นแบบหนา แบบหนาเนาะครับก็สิราคาเพิ่มขึ้นจากแบบปกติเนาะพี่น้อง เพิ่มขึ้นอีกไอ้20พี่น้องเพิ่มขึ้นอีก20ครับ เนื้อผ้าหนาครับตัวนี้หนาเลย สวยๆเชือก ตัวผู้2เส้น เบิ่งรายละเอียดงาน นี่แหละพี่น้อง นะครับหนาๆเลย2ใบครับตัวนี้2ใบ อันนี้ก็ถ้าโอนนี่มันสิอยู่270ครับปลายทาง290กระเป๋าแบบหนา แบบหนาเนาะครับ แพงกว่ากันน้อยเดียว เจ้านี้เพิ่นเอาเป็น ลังเก็บเนาะครับ5อัน ลังเก็บ5อัน แล้วก็ บ่วงนกเขาพี่น้อง บ่วงดักนกเขาก็สิ15หลักครับ ก็สิเป็น15หลักนี่แหละผมว่าพอดีเพราะว่าคันยาวอะไรมันก็แก่นานแล้วพี่น้องเวลานกติดเนาะ15หลักเข้าไปปักจาก2ชุดเอาครับพี่น้องก็สิพอดีกันกับตอดไก่ตัวเมียครับอันนึง สวยๆ ประมาณนี้เลย ก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องประมาณ ไอ้9คนครับ9คน9ท่านครับมื้อนี้ มีประมาณนี้นะครับอัปเดตไปเรื่อยๆแต่ละรอบแต่ละรอบไปครับพี่น้อง มีหน่อยก็ส่งตามหน่อยหลายก็ส่งตามหลายครับ แต่ละรอบเนาะ กะ มีทั้ง2ระบบนะพี่น้องมีทั้งแบบโอนแบบปลายทางนะครับส่วนมากก็มีแต่ปลายทางล่ะของไปฮอดหน้าบ้านกะ พนักงานเพิ่นโทรหาจ่ายตังค์กับพนักงานแล้วก็รับเอาของเลยครับ นะมันจังค่อยสำบายใจพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ กะช่องทางการติดต่อเนาะครับ กะเบอร์เก่าเบอร์เดิมละ 0611276771 ครับ คันผู้ใดบ่อยากโทรกะสามารถคัดลอกเบอร์นี้เนาะพี่น้อง ไปเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์เนาะครับ มันก็สิเด้งขึ้นมาเลยว่าค่ายครืนหมาน ก็จั่งค่อยทักมา ผมสิส่งรายละเอียดให้เบิ่ง มักก็จั่งค่อยเอา จั่งค่อยสั่งเนาะครับ นะ มีประมาณนี้ล่ะ กะเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำ มีหยังดีๆก็สิมาอัปเดตครับ มาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ มักแบบใดก็จั่งค่อยว่ากันเนาะครับ จั่งค่อยสั่ง สุดท้ายก็ขอให้พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำๆรวยๆ บ่เจ็บบ่จนนะครับ นะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวไปแพ็คของครับ ส่งงานลูกค้าคือเก่า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ